ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ ครับวันนี้ผมอยู่บ้านครับ อ่า นี่ครับ วันทางที่เฮียนอยู่ครับ นี่ครับที่บ้านอยู่ครับ เบิ่งรอบๆครับ เอาสิพาเบิ่งเขาเจ้าห่อข้าวต้มครับ อีกจักมือสองมือก็เป็น บุญข้าวสากครับ นี่กำลังสิห่อข้าวต้มครับ
ของยังเป็นคนดีบ่ได้
อ่ะไปเบิ่งครับ
ผู้ใดว่า แต่ของเป็นคนดีบ่ได้
ปฏิบัติบ่ได้คือกันติตีหมู่
นี่ครับ กำลังสิห่ออยู่ครับ
เออห่อข้าวต้มบุญข้าวสากเด้อ
นี่ เป็นบุญข้าวสากครับมืออื่นมือเฮือบ่
มื้ออื่น
มื้ออื่นโฮม
มื้ออื่นโฮม
อื่นเห็นเด็กน้อย
ต้มผัด
มาโฮม
พี่น้องทั้งหลาย
บริจาค
ต้มผัดใส่กล้วย
ห่อข้าวต้มใส่บุญข้าวสาก
อืม
เอาสามสีสองสี
เอาไรเบอรี่ห่อหอมห่วย
ตากผ้าไว้ดิ
ครับกับผลกับลิ้นครับ พายุเขาครับ
ฝนกระตก ใจว่าได้
มาตะจุกยางย่ำไหนเป็นย่ำนั่นฝนมาติดต่อกันย่ำนั่น
ข้าวต้มกล้วยวะคือข้าวต้มยังที่เป็นสิ
ต้มผัดใส่กล้วย
ต้มผัดใส่ใส่กล้วย
ต้มผัดใส่ใส่กล้วยครับ
บ่ได้ใส่ใส่มะพร้าวใส่ใส่กล้วย
นี่บูไปใส่ไหมบูคือไปเห็นมือเนี่ย
ใส่ข้าวต้ม
เอาตึกมาหนึ่งข้าวต้ม
นี่ครับที่ห่อแล้วครับ เอามัดใส่กันบ่บัดนี้คือเอาสีเลย
ข้าวต้มผัด
เลี้ยงเลี้ยงใส่ซึ่งหลดแล้ว
ข้าวต้มผัดครับ
ตองก็ไม่ได้ตาก
ก็เป็นข้าวต้มมัดครับ
ฝนตกแล้วบ่ได้ตามตองแตกเบิด
หนึ่ง ตองก็ได้ บ่ได้งามดอก
อืม
หนึ่งตองตองกับหนึ่งเอา
อยู่แตะเขาเบาท้องแต่ว่าหึกินข้าวได้แต่ว่าหึบ่นี่นะบ่น้ำหนักขึ้น
อันนี้พัดก้อนบ่เข้าเนี่ย
ผัด
แม่น
ผัดใส่กะทิหอมๆห่วยๆใส่เปลือกน้ำนี่
เอาฟัง
ใส่เปลือกน้อย
ต้มผัด
ต้นนี่น้อยใส่หอมห่วยๆแต่มันสุกดี
ข้าวผัดก้อนครับ
กินแล้วเด่น
ข้าวผัดแล้วก็เอากล้วยทับลงไปครับแล้วก็ห่อครับ
อ๋อตัว
ก็เลยเอิ้นเขา เขาผัดกล้วยครับ
ผัด
ซึ่งซึ่ง
ต้มผักใส่กล้วยบ่บ่ใส่ใส่ถั่วเหลือง
ต้มผัดใส่กล้วยครับ
ใส่กล้วยมันแซ่บมันหอม
นี่ครับ
ถั่วเหลืองมันแซ่บดอกเฮ็ดกับต้มผัก
กล้วย
ต้องให้หวานดีกว่าเฮ้ยไม่ค่อยแซ่บ
อืม
เอาแซ่บได้อล่ะเทียนมือนั่นที่เป็นเฮ็ดอยู่พุ่น
แซ่บแล้วเนาะผัดแซ่บอืมผัด
งาน แซ่บอยู่ มัน
ใส่ซึ่ง
ก็แซ่บ
หวานเค็มๆนัวๆมันๆ
เดียวว่าเอาใส่ซึ่งเดียวลอง
เจ๊
พอดี
เบิ่งก่อนเดียวเบิ่งก่อน
ยายพายตอนผัดกับอีรวยนี่ข่อยกินได้เครื่องเดือนน้ำหนักข่อยลงสองโลแล้วแม่นี่แหมตอนนี้ฮอดเดือนอยู่
ครับพอแล้วครับพอแล้วก็เอาใส่ซึ่งครับ นี่ใส่ซึ่งครับ
เดือนหนึงเขาว่าสิลงห้าโล
นี่ครับใส่ซึ่งแบบนี้ครับ
ลงมาสองโลครึ่งแล้ว
กินจนว่าเพิ่นเป็นหยังแล้วข่อยไหมแต่ว่าข่อยบ่ได้กินอะนะ กินแต่กาแฟ
กินแต่กาแฟตอนเนาะไปใส่
ใส่ซึ่งแล้วก็สิเอาไป
อันนั้นก็กินยามนอน
หนึ่งครับ
นั่นแหละ มันกินสิอิหยังก็ได้อยู่
บัดนี้มันมาแถะมีกาแฟดำน้ำบัดนี้กับชา
แล้วมันหอมดี
ขวดใส่ขวดใส่
กลับไปบุญข้าวสากตามประเภทนี้ครับ
แล้วมาขวดใส่อันนี้ก็ได้
อีสานบ้านเฮาครับ
แต่มันนี่
เดี๋ยวมากวดใส่เดี๋ยวนี้
ผู้ตายไปแล้วก็ได้มารับ เอากองเอาเขาเอาน้ำครับ
เอาเรียกแล้วเรียกไว้
แม่นเพิ่นเอามาลงเหนียวให้ทั้งยายบูยายสอน
มือสิบขาคำครับเดือน
ว่าเอ้าเจ้าว่า
เดือนสิบครับ
สี่สิบบาทก็ไม่ให้หลายตัวเจ้าระวางสิเนาะ
บนข้าวสากครับ
ว่าเพื่อหมูติด
เขาไปหนึ่งแค่
ยายหอมคือบ่วางไหน
เออฉันบอกกับว่าตัวเนาะฉันบอกกับว่าตัว
ครับบุญข้าวสาก ห่อข้าวต้มขนมครับ
มามา
ก็สิเอาไปวัดไปว่าครับ
เอาไฮไลท์ตัว
อันเขาลงไปพูดละพะนะมันได้หอมพะนะ
เดี๋ยวหลายกว่านั้นสิเลย
ที่ปัน
เขาเรียกตองครับ
อันนั้นละเอาสักสิบอันพอ
เอาหมูลวง
จังแต่ยังไง
สิบอันเอาไปใส่หน้าจะพกใส่บ้านล้างด้านกันเลยตัว
จั่วจั่วจั่วแทงอยู่
ครับ ไปที่หัวครับ นี่
สวยใจ
เอา
แทงอยู่แปลว่าหยัง
กล้วยใส่ครับ
ขอบคุณเลยเนาะ
เขาบ่ว่าบ่แม่นจังซั่นบ่เขาว่าบ่ถือเนาะ แทงอยู่เขาว่าบ่ถือ
ข้าวต้มผัดครับข้าวต้มผัด
เออ
ปาก
ใส่กล้วยครับ
หิวละ
แทงแต่ว่าเขาบ่ว่าให้บอกว่าชิวเด้ให้บอกแทงซื่อๆนะ
แล้วก็
แทงอยู่นี่มันก็ถือ
นี่ครับเอาใส่ซึ่งเรียบร้อยครับเดี๋ยว
Thank you ครับ
นี่ครับ
ปั้นให้เติมนะ
เออสนใจ
ครับกับไปเอื้อนมือฮื้อครับบุญข้าวสากครับมือสิบขาคำครับ
ไปว่าจะถาม
เดือนสิบ
อืม วันนี้ก็เป็น
เมียเขาเจ้าฮ้อน
หาใส่อัน
เพราะ
เคยใส่น้ำ
ข้าวสาก
ปลาก็เคยใส่น้ำมู
ไปวัดไปว่าครับ ไปให้ครับผู้ล่วงลับไปดำครับท่านไปหาครับ บุญข้าวสากนี่จังไดคือได้เฮ็ด แม่บุ
เป็นประเพณีมา
โบราณเป็นประเพณีโบราณนั่นมาแล้ว
พ่อแม่ปู่ตา
เพณีตั้งแต่ดั้งเดิมมาแต่พ่อแต่แม่เฮาลาปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดเฮ็ดไปตามผู้พ้อง
ตายเพิ่นนั่นเพิ่นก็อยากกินน้ำเฮาก็เฮ็ดไปน่ะ
ครับผู้ตายก็สิไปมารับเอาสิบ่
ตามประเพณีล่ะประเพณีเพิ่นพาเฮ็ดมาแต่ไหนแต่ไร
ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ตายเพิ่นก็สิมารับเอา
หาบวนค้อนกับตาน่ะยังก่อน
ลูกบ่ไปก็ยืนถ่ายอยู่หั่นล่ะคอยอยู่หั่นล่ะลูก
เออ
ไปเรื่อยๆ
เพิ่นว่าผู้ใดบ่ไปก็อ่าพ่อแม่ที่ตายไปแล้วมา รับเอา
ให้อยู่หั่นแล้ว
สิ่งของบ่ได้ครับ
ก็ยืนให้อยู่นั่น
ก็ยืนให้อยู่
บ่ได้
ประตูวัดบ่
สิบายหมู่ไว้ก็ฮ้อนไฟขึ้นติอันนี้เพลงแม่หมาลำแม่ก็ว่าสิบายเอา
ที่ท่านเพิ่นเว้ามาครับ
ไฟวืบขึ้นก็ยืนให้
เป็นจังซั่นเนาะ เพียงน้องก็ไปวัดไปว่าครับ
เต็มบ่
ก็ไปกินท่านหาครับ เอาก็ได้สองซึ่งครับเอาข้าวต้มครับมื้อนี้ครับ เอาพอได้ไปวัดไปว่าครับ เอาจากน้อยกับปิดคลิปครับพี่น้องครับ ครับคลิปนี้ก็จบลงสำเร็จครับ คงสิบ่ยาวดอกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย